สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเอสวนผักครับ อัปเดตการเพาะเมล็ด พริกกับเมล็ด มะเขือครับ ช่วงนี้เขายัง เขายังไม่หนาวครับ ยังเป็นช่วงปลายฝนอยู่ จะ ก็จะยากหน่อยถ้ามีลมก็ยกออก ยกหนีจากลมถ้ามีฝนก็ ยกจากยกหนีจากฝนครับ แสงแดดถ้าเจอแสงแดดมากก็ไม่ได้ ถ้าเราถ้าไม่มีโรงเรือนก็ จะยากหน่อยนึงครับช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นมันเป็นช่วงที่ยังไม่ ยังไม่เข้าหน้าหนาวเท่าไหร่ เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อ ปลายฝน จะไปช่วงต้นหนาวครับ เดี๋ยวผมจะหว่านเสริมหน่อย มะเขือผมเดี๋ยวผมจะหว่านเสริมหน่อยครับ ผมเพิ่งยกออกจากร่มครับ เราต้องหา ต้องหา ต้องถ้าเขางอกอย่างนี้แล้วต้องหาวางในตำแหน่งที่เขาโล่งหน่อยครับ แสงแดดประมาณสัก แสงแดดให้เขาส่องถึงประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ โอเคแล้วครับ ถ้าเราไม่ยกออก พวก พวกเออ พวกมดพวกอะไรเขาจะกัดต้นครับ ถ้าถ้าเราไม่ยกออกที่อับแสง พวกกิ้งกือพวกอะไรเขาก็จะกัดต้นอันนี้ก็อันนี้ก็กัดไปหลาย ไปหลายต้นอยู่เหมือนกันครับนี่ผมจะหว่านเสริมหน่อย แต่ว่าพริกนี่ก็โอเคแหละไม่ได้หวานแล้วก็เสมอดีอยู่แต่ว่า มะเขือนี้เขาจะ เขาจะแหว่งหน่อยนึง กบดินสักหน่อยครับ แต่ว่าถ้าเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วก็สบายครับ เพราะยังไงก็งอก เพราะว่าแสงแดดเขาไม่แรง ถ้าไม่มีโรงเรือนก็ลำบากหน่อย พยายามสังเกต สังเกตดูครับอย่าให้เขาโดนแดดแดดแรงมากเกินไป ช่วงนี้ แต่ว่าถ้า ช่วงนี้ก็เริ่ม ความชื้นในอากาศเขาก็เริ่มต่ำแล้วครับ ควร รดน้ำให้เขา เป็นประจำเช้าเย็น แต่ว่าก็ให้เขา แต่ว่าให้ดินเขาแห้งบ้างครับ อย่าให้เขาชื้นตลอดตลอดเวลา ถ้าชื้นตลอดเวลา ต้นของเขาก็จะลำต้นของเขาก็จะเน่าได้ครับ ก็เหมือนกับเด็กนั่นแหละครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเขากำลังเป็นเด็กอยู่ก็ ก็ควรใส่ใจเขาเป็นพิเศษหน่อย พอเขางอกแล้วก็นำออกมาจาก ในร่มครับให้เขารับแสง ให้เขาตั้งในที่ที่มี ที่ อากาศถ่ายเทได้สะดวกครับอย่าให้เขาอับชื้นเกิน ถ้าอับถ้าอับชื้นเกินร่มเกินก็ มดพวกอะไรเขาก็จะมากัดพวกไซพวกกิ้งกือพวกอะไรนะครับ พวกสัตว์เล็กๆ น้ำก็รด อย่าให้ อย่าให้ รดเวลารดก็อย่าให้โดนต้นเขาเดี๋ยวเขาจะล้ม สังเกตหน้าดิน ให้เขามีเวลาแห้งบ้างครับ รดรดน้ำชื้นได้แต่ว่าให้เขามีเวลาแห้งบ้าง ต้นพันธุ์ของเราก็เขาจะได้แข็งแรง ถ้าปล่อยให้ ถ้าปล่อยให้ดินก็แห้งบ้างเป็นช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าอย่าให้อย่าปล่อยให้แห้งนาน อันนี้ก็ตายไปหลายต้นครับโดนพวกมดพวก กิ้งกือกัด เป็นถ้ามีฝนตกเราก็ควรยกเข้าร่มครับระวังช่วงถ้ามีฝนตกหนัก ถ้ามีลมเราก็ยก ยกเข้าในที่ อับลมหน่อยเดี๋ยว ถ้าลมพัดแรงเดี๋ยวเขาต้นเขาจะโยกเดี๋ยวเขาจะโตช้าครับ แสงแดดก็ไม่ควรให้เจอแสงแดดมากครับช่วงนี้ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้แล้วครับ ที่ผมเลือกเพาะในช่วงปลายฝนก็คือว่า เวลา เข้า ช่วงต้นหนาว ต้นกล้าของเราก็จะได้โตพอดีปลูกครับเขาจะได้ปลูกง่ายเขาโตเร็วช่วงปลายฝน เราจะได้เริ่มปลูกพอดี ต้นพันธุ์ของเราก็จะได้ ต้นพันธุ์ของเราก็จะโตพอดีครับพอดีปลูกพอดี นี่ผมจะเลือกวางในตำแหน่งที่เขาโล่งๆหน่อยครับ แสงแดดส่องถึงประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้แล้วครับเพราะว่า เพราะว่าต้นเขายังไม่ต้องการแสงแดดมากเท่าไหร่ในช่วงนี้ ที่ เลือกวางในที่โล่งด้วย พวกมดพวกอะไรก็จะไม่ค่อยมีพวกกิ้งกือพวก สัตว์ สัตว์ต่างๆที่ตัวเล็กๆนะครับเขาจะมากัดต้นพันธุ์ของเราได้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ